แม้สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะเริ่มคลี่คลายลงบางจุดจนเจ้าหน้าที่สามารถนำเรือเข้าไปช่วยเหลือได้แต่กลับเกิดประเด็นดราม่าบนโลกออนไลน์เมื่อมีผู้ประสบภัยบางรายแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อทีมกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสมดังกล่าว ล่าสุด บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีในฐานะอาสาและประธานมูลนิธิองค์กรทำดีซึ่งลุยช่วยเหลือในพื้นที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่อสร้างความเข้าใจและเป็นกลางให้กับทั้งสองฝ่าย อาหารไม่เพียงพอสาเหตุหนึ่งที่ชาวบ้านโกรธแค้นเพราะเรือกู้ภัยผ่านไปแต่ไม่มีอาหารมีจุดไหนที่พร้อมจะตั้งครัวกลางให้เราไหมคะหมื่นกล่องเราก็พร้อมลุยขอแค่มีจุดที่สามารถทำกับข้าวได้ใครพร้อมทักมาค่าหาดใหญ่หาจุดลงยากเพราะน้ำท่วมกันหมดเลยค่ะ โพสต์ต่อมาระบุข้อความว่าช่วงเวลาอ่อนไหวคนอดข้าวหลายวันหิวโหยหวาดกลัวบางคนอยู่กับศพคนในบ้านสติมันไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีพฤติกรรมไม่น่ารักกู้ภัยก็ช่วยจนหมดแรงท้อใจกับหน้างานโปรดด่าคนทำผิดอย่าเหมารวมเลยนะคะภัยพิบัติไม่เคยสวยงามมันมีแต่ความหดหู่ หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง โดยมีทั้งชาวใต้ที่เข้ามาอธิบายถึงธรรมชาติในการพูดที่อาจฟังดูห้วนแต่ก็ขอโทษแทนผู้ที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมอาทิพื้นฐานคนใต้เป็นคนพูดเสียงดังเร็วและห้วนค่าอยากให้พี่น้องภาคอื่นเข้าใจ nature นะคะ ขอเป็นตัวแทนผู้ประสบภัยและครอบครัวของผู้ประสบภัยพวกเราชาวหาดใหญ่ขอบคุณทุกทีมที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างใจจริงขอบคุณที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจและขอโทษแทนคนเหล่านั้นด้วยค่ะ